สวัสดีทีมงานกชครับผมวันนี้อยู่ที่อู่เจมลิมิเต็ดอ่าเป็นอู่รถยนต์เนาะวันนี้มีโปรเจกต์พิเศษของจ่ากบจ่ากบลงซิ่ง มีโครงการที่อยากจะทำบิ๊กไบค์ตัว Hayabusa หนึ่งพันสามร้อยซีซีของแกเนี่ย อยากจะมาเซ็ตเทอร์โบคือจริงๆแล้วปกติบิ๊กไบค์ทั่วไปมันจะไม่มีเทอร์โบ แต่ว่าแกต้องการที่จะเพิ่มสมรรถนะรถ โดยการที่จะเซ็ตเทอร์โบลงไป
Okay.
อุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างหรือว่าวิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ว่าการที่จะทำเทอร์โบกับรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเนี่ย มันจะต้องใช้งบเท่าไหร่อะไรบ้างไปเดี๋ยวไปเจอกันเลย แชร์ ที่อยู่ตรงหน้าเรานี่ครับก็คือซาก ซากของปะการังเทียมที่เราไปกู้ออกจากทะเลอ่าวไทยมานะครับผมเพื่อจะขึ้นมาทำรถ บิ๊กไบค์ ที่จะใส่เทอร์โบ วันนี้นายตั้มมึงไปกู้มาเหรอบิ๊กไบค์คันนี้
ช่องที่อะไรไม่กี่จะถ่ายตอนไหนแม่งก็ถ่าย
อ้าวไอ้เหี้ยทำงานด้วยกันไอ้สัส
ให้กูพูดสคงสคริปต์อะไรแม่งก็มี
เฮ้ยไม่ต้องมีสคริปต์ไม่ต้องมีเรา real
แล้วมึงไปคุยกับรถก่อนเลย
ๆนี่คือบิ๊กไบค์พันสามร้อยซีซีที่ผมพูดถึงครับผมเป็นซูซูกิ Hayabusa ตัวนี้จะเป็นตัวเก่าแล้วรุ่นเก่า ก่อนหน้านี้เราเคยทำคลิปคันนี้ไปแล้วนานแล้วที่ว่าตอนนั้นชาร์จละลายแล้วก็มีการเปลี่ยนเครื่องใหม่ วันนี้ก็หลังจากเปลี่ยนเครื่องมาแล้วก็ขี่ได้สักพักหนึ่งก็มีอาการ ชำรุดอีก เนื่องด้วย การขับขี่ที่ไม่ได้รับการทะนุถนอมเท่าที่ควร จึงทำให้เกิดการขับขี่แล้วเสียหาย
นักแข่งยืนโม้อยู่
ดูสิ เจ้าของรถดูสภาพแม่งไม่น่าลุ่ง ทีนี้ โปรเจกต์ของแกวันนี้คือที่ผมได้ยินมาก็คือจะเอาบิ๊กไบค์เนี่ยตัวนี้มาเซตอินเตอร์
นี่นี่
เซตเทอร์โบ
เริ่มต้องเลย
นี่คือสิ่งที่เขาจะเอามาใส่ นี่ หอย หอยอะไรเนี่ย มันคือเทอร์โบอะไรวะไอ้ตั้มเทอร์โบรถยนต์ไหมเนี่ย
รถยนต์ศูนย์สี่
ศูนย์สี่คืออะไรอ่ะ
รหัสเทอร์โบไงเวท
แล้วปกติมันเทอร์โบแบบนี้มันอยู่ในรถอะไร
โอ้โหวันนี้ยากเลย
อ้าว
อยู่แล้วเก๋งรถเก๋งอ่ะ
ส่วนมากใช้รถเก่งใช่ไหมเออมันก็ต้อง
เจอแล้วเหรอ
อยู่ในรถอะไรนะ
ซูบารุ
มึงรู้ได้ไง
อ้าวเหี้ยศูนย์สี่ซูบารุไง
มึงนี่รู้เยอะนะไอ้เหี้ย
น้ำมันไหล
เอาพูดง่ายๆคือมันเป็นโบรถเก๋งแล้วกันนะโบติดรถเก๋งทีนี้เราจะมาทำการเซ็ต เซ็ตใส่ในรถจักรยานยนต์ Bigbike ทีนี้เรามาดูกันว่าวิธีการเนี่ย จากรถเดิมๆจักรยานยนต์ที่มีระบบหัวฉีดมีอะไรเนี่ยถ้าเซ็ตเทอร์โบเข้าไปเนี่ยมันจะต้องปรับแต่งใส่อะไรเพิ่มเติมไปบ้างเดี๋ยวไปถามผู้รู้ดีกว่าเพราะว่าถ้าถามผมก็คงไม่ได้อะไร ไป
ไม่ได้จะสาร่าถามมึงอ่ะ
เอาดิจ้าจ้า
ว่า
อธิบายหน่อยครับผมว่าซากปะการังเทียมลำนี้เรากู้มาเราจะมาเซ็ตเทอร์โบเนี่ยมันจะต้องทำยังไงจ้า
ก็
ลองพูดให้ผมฟังหน่อยดิ
ก็ใส่เทอร์โบเข้าไปดิเทอร์โบก็ใส่เทอร์โบเข้าไป
มันใส่เข้าไปเฉยๆได้เลยเหรอ
มันต้องทำเอ่อ header
header
ใช่
header คือตัวที่ออกมาจาก
ตัวท่อไอเสียใช่ header สร้าง header ขึ้นมาจากจากเอ่อ
จากเครื่อง
จากเครื่องใช่ไหมแล้วก็มารวม
อ่า รวมเข้าเทอร์โบตัวนี้ใช่ไหม
รวมเข้า ใช่เข้าโครงหลัง
โครงหลัง
ใช่
แล้วก็ตรงนี้คือ
แล้วก็ตัวนี้ตัวนี้
ท่อเสียเหรอ
ตัวนี้เป็นท่อไอดีที่จะ
ท่อไอดีก็คือมาจากอินเตอร์
เอ่อมันจะต้องดูด ดูดอากาศเข้าใช่ไหม
อ่า
แล้วก็มาวนเข้าท่อไอดีท่อไอดีเสร็จมาเข้าอินเตอร์แล้วก็มาเข้า
อ่า เข้าเรือนเร่งเนี่ยนะ
เอ่อใช่
แปลว่าจ่า
เข้าปีกเครื่อง
จ่าต้องทำอินเตอร์ด้วยนะอินเตอร์คูลเลอร์เนี่ยนะ
ใช่
เหมือนรถยนต์เนี่ยนะ
รถยนต์
เอาแล้วเรามีตรงรุ่นไหมอย่างเงี้ย
ไม่มีต้องแปลงเอา
แปลง
ตัดแต่ง
เอาแล้วมันเล็กนิดเดียวอย่างนี้เราจะไปแปลงจากอะไรอะ
ก็ มันจะมีอินเตอร์หลายๆขนาดเนี่ยเราก็มาตัดเจาะทางเข้าทางออกใหม่
อ๋ออินเตอร์นี่เราสามารถตัดแล้วต่อได้ใช่ไหม
อืม
ตัดทำขอบแต่งกีบอะไรอย่างเงี้ยได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ใช่
อ๋อ ทีนี้ก็คือระบบเครื่องยนต์ไม่ได้ยุ่งเนาะก็ยังเป็นเครื่องยนต์ปกติแค่ว่าเราเพิ่มเพิ่มเติมก็คือระบบของ
อืมอืม
ไอ ดี ไอ เสียเข้าไป
ใช่คือ
ถูกไหม
step แรกเราเราจะลองจะลองใส่เทอร์โบให้มันสตาร์ทติดก่อน
อ่า
แล้วถ้ามันพังก็ค่อยว่ากันอีกเรื่อง ว่าจะเปลี่ยนไส้ในเปลี่ยนลูกก้านข้ออะไรก็
ต้องรอมันพังก่อน
ค่อยค่อยอีกเรื่องคือ
อันนี้อันนี้ทำไปแข่งหรือทำไปอะไรทำไปโม้อย่างเดียว
ขี่โม้
โอ้
เรื่อยเปื่อย
แค่
ไปโม้ในวงเล่าได้อยู่
อ๋อฮายาเทอร์โบ
เออ
นี่แล้วถ้าแล้วถ้ามีเทอร์โบกับไม่มีเทอร์โบมันจะแรงต่างกันไหม
ก็น่าจะต่างนะ
คิดว่า
ต่างแน่นอน
หมายถึงว่ารอบรอบต้นอย่างนี้เหรอ
ทั้งต้นทั้งปลายต่างแน่นอนใช่
ใช่ป่ะ ก็คือพูดง่ายๆคือระบบ
อย่างที่มึงโดนในไอ้คันเมื่อวานเนี่ยไอ้คันวันอาทิตย์ที่มึงโดนไปอะ
น้ำมัน โอ้ผมอ่อยเฉยหรอกรถเก๋งอ่ะโถ่เอ้ยเลเวลผมแม่งแรง
โดนเป็นทุ่งเลย
เนี่ยเล่าให้ฟังก็คือระบบเครื่องก็ปกติเนาะเรือนเร่งอะไรอยู่ปกติทีนี้เราก็มาแปลงระบบอินเตอร์ ไอดีไอเสียเพื่อจะให้มันออกมาเทอร์โบแล้วท่อไอเสียพี่
ท่อไอเสียก็ออกมาเนี่ยจะออกมาเนี่ยลักษณะมันก็จะอยู่ประมาณ
อ๋อเทอร์โบก็จะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมก็อยู่ประมาณตรงท่อ
สูบเข้าไปข้างในใช่
แต่ว่าท่อไอเสียก็จะออกมาฝั่งนี้ถูกป่ะ
อ่าใช่
อ๋ออันนี้มันเป็นโบรถเก๋งเนาะ
ใช่
แล้วพวกนี้มันจะรอรอบไหม
ลูกเล็กไม่น่ารอ
ใช่ป่ะ
อ่าเพราะ
ทำไมพี่ไม่ใส่ศูนย์หกอะไรเงี้ย
โอ้มันใหญ่เกิน
รวยอ่ะ
เดี๋ยวมันวิ่งไม่ได้ไงเราเอาแค่สตาร์ทติดแล้วลองวิ่งดูก่อน
แค่สตาร์ทติดก็เดิมๆก็พอแล้ว
คือ ชุดแรก
ไม่เห็นต้องทำอะไรเลย
เป็นชุดแรกไง step แรก
เอาชุดแรกใช่ไหม
อืม
อันนี้ก็พูดถึงแล้วน่าจะเป็นบิ๊กไบค์คันแรกของปากช่องนะในโซนนี้ที่ที่ทำเทอร์โบก็ส่วนมากจะเป็นรถแข่งเนาะที่เราทำกัน
อืมใช่
พอเราทำเสร็จแล้ว
เขาเป็นรถแข่งเราทำรถขี่ใช้ชีวิตประจำวันได้
ใช่ไหม เราจะทำบิ๊กไบค์พลังโม้ให้ดูครับท่านผู้ชม
ยอด
โอ้ย ทีเดี๋ยวมาดูกันว่า
หาสปอนเซอร์มา
เฮ้ยแล้วแล้วปกติฮายาคันนี้มันปีไหน
สองพันห้า
ปีสองพันห้า
ใช่เหรอไม่ใช่ปีนี้ยังไม่ได้ขี่เหรอ
ปีที่แล้วก็ไม่ได้ขี่
เฮ้ยจอด จอดนานยังคันนี้
อ่ะ
จอดนานยัง
น่าจะสองสามปี
เออแม่งไปอยู่ทำเป็นซากปะการังเทียมตั้งสามสี่ปีเนาะเพิ่งไปกู้มามาซ่อมนี้ นี่
แม่งเรียกเสือเลยประกาศลังเชียว ไอเวรนี่มัน
เวนเลย
โอ้โหสุดยอดเลยคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากทำเสร็จอะเป็นยังไงเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปให้ดู อันนี้น้ำอะไรวะ
น้ำมัน
น้ำมันเหรอ
ออย
น้ำมันตอนแรกจะถอดออย
น้ำมันเครื่อง
เหม็นไหมเหม็นไหมขาวนะเว้ยรถคันนี้
จะเหม็นได้ไง
เฮ้ยรถคันนี้มันขาว
ขาวอยู่
โคตรขาวอ่ะ
นี่ น้ำมันนี่ใสกว่าน้ำมันพืชองุ่นอีกนะเนี่ยดูให้ดี
มันคือน้ำมันมาจาก oil
ฮะ ใส่ไหมโอ้ ใส่ไปยังไม่ได้วิ่งเลยไม่ได้ใส่เลย
oil cooler นี่นะ พันสามร้อยซีซี
โอเคเนาะ นั่นน่ะโอ้ยแจ็คแจ็คดูน้ำมันดิใสปิ่งเลยใส
มันผมเลย
อันนี้มันไหลมาจากไหนเนี่ย
ปิ้งเลย ใส
oil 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 cooler นี่เหรอ
เออ นี่น้ำมันใสปิ้งเลยพี่
จะใส่ได้ไงตาปุ๊บพังเลย
ช่างครับใช้เวลานานไหม
อ่าโปรเจกต์นี้ น่าจะช่วยช่วยกันทำครับ
ช่วยช่วยกันทำก็คือสองปี <laughs> เอาไปเรื่อยๆ ไม่คือถ้าช่างทำคนเดียวน่าจะเสร็จเร็วอะแต่ถ้าเอาพี่กบมาด้วยนะโอ้โห แกไม่ทำหรอกแกมัวแต่อะไรก็ไม่รู้
มีกะหรี่มันกับไม่อะไรเปล่าครับ
ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับทีมงานกรชก็จะเห็นแล้วครับว่ารถคันนี้ก็อยู่กับช่องเรามานานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ยังขี่ได้แล้วก็เป็นเศษเหล็กแล้วก็จอดไว้จนวันนี้ก็มาเซ็ตเทอร์โบ นี่ดูโลโก้นะโลโก้เราตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนี่ยังอยู่หมดเลย ที่อยู่ไม่ใช่ว่าอะไรนะไม่ได้ขี่มันเลยไม่หลุด เพราะถ้าขี่มันก็น่าจะหลุดออกไปบ้าง
คำพูดแม่งไม่น่ามีคนแค่
ก็เดี๋ยววันที่ถ่ายวันที่ วันที่เริ่มทำแล้วก็เริ่มประกอบกันเดี๋ยวผมเข้ามาถ่ายให้ดูอีก เนาะ จะคาดหวังยังไงกับรถคันนี้
สตาร์ทติดพอ
แล้วแล้วมันต้องจูนต้องอะไรไหม
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังไงเอาให้มันสตาร์ทติดก่อนใส่เทอร์โบเข้าไปแล้วสตาร์ทติด
อ่า
โอเคถือว่าเราสำเร็จอยู่
เออแล้วแล้วผมสงสัยสมมติเราเซ็ตเทอร์โบแล้วเราต้องไป
ระดับหนึ่ง
remap กล่องไปจูนอะไรอย่างงี้ไหม
ต้องต้องต้องจูน
ต้องต้อง
ต้องทำไหมจ้าง
ต้องทำครับต้องจูนเพิ่ม
เหมือนรถยนต์นี่ใช่ไหม
เหมือนครับก็ต้องเปลี่ยน
เพราะว่ามันต้องเซตระบบให้มันเข้ากับเทอร์โบอะไรถูกป่ะ
ใช่
ใช่สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
เซตหัวฉีด เออมี
จังหวะนี้สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
หัวฉีดกล่องอะไรเงี้ยฮะต้องมีมาเพิ่ม
เออต้องเข้าแล้วป่ะสปอนเซอร์ไอสัตว์เข้ามาดีเฮีย
<laughs>
<laughs> นี่นะ แล้วถ้ามันไม่มีไฟอย่างนี้เราก็ต้องไปจูนสดจูนอะไรเอาอย่างเงี้ยป่ะ
มันจะมี O-ring อยู่นะ
อ่าส่วนส่วนใหญ่จะจูน
เกี่ยวไหม
dyno ด้วยเนาะ
ก็จูน dyno แล้วก็ให้เขี่ยกราฟเขี่ยอะไรดูรอบดูอะไร
dyno ก็ดู ค่า เอเอสด้วยอะไรด้วย
แล้วเราเราถามหน่อยช่างอย่างอย่างถ้ารถกระบะรถเก๋งเนี่ยถ้า boost มันเกินเนี่ยโบมันขาดถูกไหม
ปล่อยไปเลยยังไงเราก็อันนี้อยู่แล้วเราก็ต้องทิ้งอยู่แล้วถอดออก
อย่างรถรถพวกนี้มันมันไม่เกินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อยู่แล้วไอ้ไอ้ตัวนี้
เพราะว่า boost จะไม่ค่อยเยอะครับส่วนใหญ่เรา
ใช่ ต้องต้องถอดออกให้หมด
ถ้าจะจูนเขาจะจูนตามน้ำมัน
ถอยเสีย
อ๋อก็คือให้มันเสถียรขึ้นให้มันวิ่งดี
ตามตามหัวฉีด ครับ
เมื่อถ่ายแล้วมันเครื่องออก
ขึ้น โอ
พอเทอร์โบจะไม่ค่อยมีขาดหรอกมีแต่ลูกทะลุถ้าถ้าจูน
ถ่ายอ้อกเลยก็ได้ ถ่ายทิ้งไปเลย
boost เยอะเกินไปแล้วน้ำ
อ๋อก็คือเครื่องมันรับไม่ไหวเอางี้ดีกว่าเทอร์โบมันยังรับไหวเนาะ
ใช่ฮะ น้ำมันมันบางไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เลยต้องจูนตามน้ำมัน
เออได้เนี่ย
ทีนี้เราก็ต้อง
แต่ว่าคัดจะลื่นเปล่าไม่รู้
ตามเก็บงานไปเรื่อยเลยเราทีนี้กับรถคันนี้น่าจะยาว
โอ้ตุนแล้วน่าจะได้อยู่
ขอบคุณครับผมช่างครับผม
ครับผม
ถ่ายเก็บไว้ใช้ได้
นี่คือจุดเริ่มต้นครับผมของการทำ Hayabusa เทอร์โบคือบิ๊กไบค์จักรยานยนต์บิ๊กไบค์ใส่เทอร์โบ ก็อาจจะมีหลายคนที่เคยทำ ทำทำแล้วสำเร็จนะแต่ส่วนมากกลุ่มที่ทำแล้วสำเร็จก็คือกลุ่มพวกสนามนักแข่งกลุ่มพวกร้านที่มีสปอนเซอร์แต่นี่ของเราไม่มีสปอนเซอร์นะครับเราทำกันเองเพราะว่าความชอบแล้วอยากจะทำจริงๆตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยกันเดี๋ยวจะอัปเดตสถานการณ์การเซตเทอร์โบให้ดูเป็นระยะระยะอันนี้ก็อยู่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของการเงินของเจ้าของรถด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของช่างด้วยว่าจะสะดวกทำตอนไหนเพราะว่าการเซตเทอร์โบนี่มันมีความละเอียดมากกว่ามากพอสมควร ไปเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปต่อไปครับผมว่า Hayabusa เทอร์โบคันนี้ จะประกอบเสร็จลุล่วงแล้วจะออกมาเท่าไหร่วิ่งได้ยังไง boost เท่าไหร่ความเร็วสูงสุดเท่าไหร่เดี๋ยวผมมาจัดให้ดูเลยเต็มๆขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยสวัสดีครับ